เอาไปตามนี้ก่อนนะครับ วันนี้เร่งด่วน นะเร่งด่วนเร่งด่วน ตั้งหน้าหน้าเอียงไม่ทัน ถ้าศูนย์มาบนนะครับ ก็จะเป็นศูนย์พวกนี้ นะ ถ้าศูนย์มาล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ศูนย์มาล่างก็จะสองตัวสองชุด ถ้าเป็นเลขฐานสามนะครับ
ถ้าเป็นเลขฐานสาม
วันนี้เลขตัวเดียวได้ศูนย์ จะมาศูนย์บนหรือศูนย์ล่างนะครับ
จะมาศูนย์บนหรือศูนย์ล่าง
แต่พิกัดบนกับพิกัดล่างนี้ ศูนย์อยู่บนนะครับ มีโอกาสอยู่บนสูงมากวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทั้งยี่สิบสามท่านนะครับ วันนี้ว่าจะมาไลฟ์ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วล่ะ แต่ก็ให้ข้อมูล กับห้อง วี ไอ พี ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปลงใน TikTok ด้วยนะครับ ลอง search หาดูแล้วกันนะครับ ว่าอยู่ช่องไหน นะครับ พิมพ์หาคำว่าปู่ศรีสุโธนะครับ ช่องนั้นแหละ
ปู่ศรีสุโธ
มีคนตามอยู่ สองสามหมื่นคนนะครับ แต่ใน TikTok เอ่อ แต่ใน YouTube ก็ มีคนดูไลฟ์สดก็ ยี่สิบ กว่าคนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ไม่ว่ากัน ใครมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อถ้ามัน ปัง นะครับ ก็จะได้หมดหนี้หมดสินหรือว่าจะได้ช่วยบรรเทา ความยากจนลงนะครับ
ความยากจน
ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหก นาทีนะครับ ใครที่มีเฟซ ใครที่มีสื่อโซเชียลก็กดไปไว้หน้าเฟซตัวเองหน้าโปรไฟล์เองไว้ด้วยนะครับ ใครที่เล่น TikTok ก็ฝากนิดนึงนะครับ คัดลอกลิงก์ลงลงได้เรื่อยๆแคปหน้าจอลงได้เลยนะครับ นะ อ่าขอเครดิตนิดนึงนะครับ นะครับ ถ้าใน TikTok ก็ค้นคำว่าปู่ศรีสุโธนะครับ นะ วันนี้ก็ลงให้ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ
ถ้าใน TikTok ก็ค้นคำว่าปู่ศรีสุโธนะครับ
วันนี้ถ้าศูนย์อาจารย์ว่าน่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างไม่รู้นะ ถ้าอยู่ล่างก็เป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ ถ้าเก้าศูนย์ไม่มานะ มันตกไปตัวหนึ่งเก้าศูนย์ตรงนี้ นะแต่เลขฐานสามส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหลุดไม่หลุดไปตัวอื่นนะครับ ถ้าศูนย์ข้างล่างก็จะมีศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ถ้าบนก็อยู่ในนี้นะครับ หลักศูนย์ นะครับ อยู่ในนี้แหละนะครับ วันนี้ มาเดาใจว่าศูนย์จะอยู่บนหรืออยู่ล่างแค่นั้นนะครับ วันนี้ สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วก็ให้สี่นะครับ ที่ไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับ แต่ในกลุ่ม V ก็จะทราบกันดีว่าเด้งสี่บนสี่ล่างนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด นะครับ ก็มีคนได้สามตัวตรงๆอยู่หลายๆคนนะครับ แล้วก็ ใครที่กดสี่ไปนะครับ ก็จะเด้งบนล่างนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ได้สี่นะครับ นะ ได้สี่ก็จะออก สี่ สาม หนึ่ง แปด สี่ นะครับ สูตรนี้นะครับที่ไม่ได้มาไลฟ์สด นะครับ มาดูว่าวันนี้ศูนย์จะเดินต่อหรือไม่นะครับ เราไม่สามารถการันตีได้นะครับ ถ้าเดินต่อก็น่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับ วงให้แล้วนะครับ วงให้แล้ว ใครที่มีเฟซนะครับ กดแชร์ไปที่เฟซตัวเอง ใครที่มี TikTok ก็แคปไปลงได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลนะครับ ให้แนวทาง
แชร์ไปที่เฟซตัวเองใครที่ TikTok ก็แคปไปลงได้เลย
วันนี้ก็ไม่ไม่ คือไม่ได้ตั้งหน้าแบบหน้ากว้างนะครับ นะครับ สวัสดีทั้ง ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ยี่สิบเจ็ด คนก็มีคนกดไลค์นะครับ สี่ คนด้วยกันก็ขอปรบมือให้นะครับ สวัสดีคุณพงษ์พัฒน์นะครับ คุณสอนรวยคุณแม่สายนะครับ แล้วก็คุณจิรภาขอให้มาบนต่อค่ะอาจารย์ ก็ ศูนย์มันสามตัวมันอยู่บนนะฮะแต่ทีนี้เราไม่ไม่ทราบว่ามันจะมาบนหรือเปล่านะครับเนี่ย นะถ้ามาล่างก็ได้สามเม็ดนะครับ ภาวนาขอให้อยู่บนนะครับ ถ้ามาล่างก็อยู่ในสามตัวนี้ จำได้ไหมครับที่อาจารย์ให้สามเม็ดคราวที่แล้วที่ว่าศูนย์ ศูนย์ ห้าอะไรนะ่ะ เหมือนกันถ้าศูนย์มาล่างก็ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้านะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
เหมือนกันถ้าศูนย์มาล่าง
อ่ะ มาร์กสีไว้หน่อย ขอให้ศูนย์มานะครับ ถ้าศูนย์มาก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok อาจารย์ด้วยนะครับ search คำว่าปู่ศรีสุโธ แล้วก็ภาษาไทยก็บิ๊กกี้นะครับ
ถ้าศูนย์มาก็ช่วยไป
นะ
กดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok อาจารย์ด้วยนะครับ search คำว่า
อันนี้แยกบนแยกล่าง บางคนบอกว่าพิกัดบนคืออะไร พิกัดล่างคืออะไร ขออธิบายนิดนึงนะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เราจะไม่เอ่ยถึงนะครับ พิกัดบน ห้าสิบเอ็ด ลบนะครับ ลบเก้าสิบ ก็จะเหลือ สามสิบเก้า อันนี้เขาเรียกพิกัดบน พิกัดล่างก็ ห้าสิบเอ็ด ลบเก้าสิบ นะ ก็จะเหลือ สามสิบเก้า นะครับ
เก้าอันนี้เขาเรียก
อันนี้เขาเรียกพิกัด
พิกัดล่างก็
โอกาสผิดยากมาก อย่างน้อยๆก็ สามสิบเก้า แหละ นะ เขาเรียกแบบกันทุนกันทุน นะ อันนี้พิกัด ใครที่ยังไม่เคยรู้จักพิกัดก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ไปศึกษาดู อันนี้เขาเรียกพิกัด
ใครที่ยังไม่เคยรู้จักพิกัดก็ลองไป
นะ อ่ะ ขอกดไลค์ทุกคนได้ไหมอาจารย์จะฟันเม็ดเดียวให้นะครับ วันนี้ ก่อนจะถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่และได้ยินเสียงอาจารย์นะครับ สร้างปาฏิหาริย์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์ทั้งหมดเลยนะครับ อาจารย์จะฟันเม็ดเดียวให้นะครับ เข้าคือปังเลย เข้าคือปังเลยนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะรอดูว่าไลค์ขึ้นกี่ไลค์นะครับ
ไลค์ทั้งหมดเลยนะครับ
จะฟันในหกตัวเนี้ยเม็ดเดียวให้นะครับ เพื่อความปัง
ฟังเลย เดี๋ยวอาจารย์จะลองดูว่าไลค์
อ่ะดูกดไลค์กันครับ ดูกดไลค์กันครับ เอาเม็ดเดียวไป จะอยู่บนอยู่ล่างไม่รู้แต่ฟันเม็ดเดียวภายในหกชุดเนี้ยจะฟันเม็ดเดียวให้นะครับ
ดูกดไลค์กัน
เดี๋ยวอาจารย์จะลองปล่อยเพลงไปก่อนนะครับ จะดูว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเช็คไลค์ดูว่าจะขึ้นครบคนไหม อ่ะขึ้นแปดแล้วนะครับขึ้นแปดแล้ว ใครอยากเดียวอยากได้เม็ดเดียวนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าขอยี่สิบไลค์อ่ะขอยี่สิบไลค์ขอยี่สิบไลค์ยี่สิบไลค์ ยี่สิบไลค์ยี่สิบใจนะครับ อ่า ฟันเม็ดเดียวให้เลยนะครับแต่อยู่บนอยู่ล่างไม่รู้นะครับ อ่ะปล่อยเพลง ตอนนี้แปดแล้วแปดแล้วเหลือยี่เหลือเท่าไหร่ แปดเหลือสิบสองสิบสองไลค์อ่ะสิบสองไลค์ กติกาเราตั้งง่ายๆอ่ะเก้าแล้วครับเก้าแล้วครับ เก้าแล้วครับเก้าก็เหลือเท่าไหร่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับเอาเม็ดเดียวไปเลยสิบเอ็ดเอาเม็ดเดียวไปเลย กดไลค์ตรงใต้คลิปนะครับพี่น้องที่เป็นรูปมือที่เป็นรูปมือแบบนี้ อ่า ตอนนี้ได้เก้าคนแล้วได้เก้าไลค์แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ให้สี่ไปแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับอยู่ในกลุ่ม V นะครับอยู่ในกลุ่ม V ให้สี่ไปก็ได้เด้งสามตัวตรงกับสองตัวล่างนะครับ วันนี้เอาไปเม็ดเดียวนะครับกดไลค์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  กดไลค์กดไลค์กดไลค์เอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเร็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 ว จะถึงเวลาแล้วจะถึงเวลาแล้ว กดไลค์กดไลค์เอาเม็ดเดียวไปเม็ดเดียวไป จะฟันให้ในหกเม็ดนี้นะครับเอาไปเม็ดเดียว เอาไปเม็ดเดียวเอาไปเม็ดเดียว ไม่เยอะไม่เยอะช่วยกันช่วยกัน ตอนนี้ขึ้นใจกี่ใจแล้วนะครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ดก็เหลือเท่าไหร่เหลือ เหลือเก้าอ่าเหลือเก้าเหลือเก้าคนเหลือเก้าคนเร็ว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  เวลาใกล้ไล่เข้ามาแล้วนะครับเวลาใกล้ไล่เข้ามาแล้วนะครับเร็ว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  สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งนะครับก่อนสองทุ่มครึ่งรีบกดนะครับเหลืออีกห้านาทีนะครับอีกห้านาที อีกห้านาทีขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีห้าสิบสี่ก็เหลือเท่าไหร่ จะสองทุ่มนะเร็วครับเร็วครับ วันนี้เล่นสนุกสนุกกันเอาไปเม็ดเดียวนะครับเอาไปเม็ดเดียว อาจารย์ก็จะปล่อยเพลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ตอนนี้ได้สิบเอ็ดไลค์แล้วนะครับสิบเอ็ดไลค์สิบเอ็ดไลค์แล้ว เอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเอาเม็ดเดียว ใครที่มาแล้วกดไลค์กดไลค์กดไลค์ ใต้คลิปนะครับใต้คลิปจะมีรูปมือนะครับจะมีรูปมือกดตรงนั้นเลยครับกดตรงนั้นเลย กดตรงนั้นเลยครับใต้ใต้คลิปจะมีรูปมือใต้คลิปจะมีรูปมือ
รูปมือใต้คลิปจะมีรูปมือ
สวัสดีคลิปสวัสดีครับคุณวิชัยนะครับ
สวัสดีคลิปสวัสดีครับ
คุณวิชัยเพิ่งมานะครับช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันกดไลค์
นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับ
ถ้าวันนี้เม็ดเดียวปังก็คือปังเลยนะครับ ถ้าศูนย์มาถ้าศูนย์มา
เดียวปังก็คือปังเลยนะครับ
อีกเก้าคนอีกเก้าคนเก้าใจอีกเก้าคนเก้าใจนะครับเก้าคนเก้าใจ กดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนมาฟังบอกเพื่อนมาดูนะครับสองทุ่มครึ่งมาตรงนี้มากองกันตรงนี้นะครับ
ดูนะครับ มาตรงนี้มากองกันตรงนี้
วันนี้ไม่ได้ตั้งแนวนอนนะครับ ตั้งแนวนอน นะ
แนวนอน
สำหรับสมาชิกที่อยู่ในห้องฟรีนะครับอาจารย์บอกว่าให้มาดูไลฟ์สดในช่องนะครับ อ่าคุณอ้อยคุณอ้อยคุณอ้อยนี่เป็นขาประจำนะครับติดตามอาจารย์มานานนะครับอยู่ในห้องฟรีขอทุกหวยทุกหุ้นอาจารย์ก็จัดให้นะครับวันนี้บอกให้มาเอาเน้นๆในไลฟ์สดนะครับ สิบสอง สิบสองได้สิบสองแล้วนะสิบสองแล้วก็เหลือเท่าไหร่เหลือแปดนะครับเหลือแปดอาจารย์ขอยี่สิบได้สิบสองแล้วนะครับ เหลือแปดเหลือแปดนะครับเหลือแปด เหลือแปดเหลือแปดนะครับเหลือแปดเหลือแปดนะครับยี่สิบวงให้ทันทีนะครับวงตัวไหนไม่รู้ในหกตัวเนี้ยวงให้ทันที นะครับวงให้ทันทีนะครับไม่รู้บนหรือล่าง นะครับไม่รู้บนหรือล่างสวัสดีครับคุณวิชัย คุณวิชัยเพิ่งมาใช่ไหมเพิ่งเข้ามาติดตามหรือเปล่าครับหรือเป็น สมาชิกเดิม นะครับ สำหรับคนที่ได้ศูนย์ได้สามได้สี่อ่าได้ห้างวดที่แล้วก็ให้แล้วสามงวดถูกไหมครับให้แล้วสามงวดเลขตัวเดียว นะครับงวดที่แล้วตัวเลขตัวเดียวมันจะไปเข้าพิกัดหรือเปล่าที่ให้ศูนย์กับสี่จำได้ไหม นะ อ่าที่มาศูนย์กับสี่อาจารย์บอกว่าถ้าศูนย์ไม่มาก็สี่ก็ก็คือมา แปดสี่นะครับรอบที่แล้ว เพิ่งเข้ามาครับ ยินดีต้อนรับนะครับคุณวิชัยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับด้วยการร่วมกันวันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งก็มารวมกันตรงนี้นะครับบอกญาติพี่น้องบอกเพื่อนสนิทที่รู้จักกันนะครับเอาไปแชร์ในเฟซใน ไอ จี หรือว่าเอาไปตัดคลิปลง TikTok ได้นะครับเพราะอาจารย์ให้เครดิตไว้แล้วตรงนี้นะครับเอาไปได้เลยทั้งชุดนะครับเอาไปได้เลยทั้งชุด ตอนนี้ได้สิบสองใจแล้วนะครับใครอยากเห็นเม็ดเดียวครับช่วยกัน เหลือแปดคน เหลือแปดคนนะครับเหลือแปดคนเหลือแปดคนจะวงให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเลยสองทุ่มไปแล้วอาจารย์ก็จะ ปิดนะครับเพราะว่าถือว่ามันเลยเวลาแล้วนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบที่อาจารย์ขอ ก็เอาชุดใหญ่ไปชุดรวมแบบนี้ไปนะครับไม่ว่ากัน นะ กดใจกดใจครับอยากเห็นเม็ดเดียวกดใจครับ
กดใจกดใจครับอยากเห็นเดียวกดใจครับ
สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ย้อนดูคลิปเก่าๆดูผลงานเก่าๆนะครับอ่า
เข้ามาก็ย้อน
เป็นแนวทางว่าเออเราจะตามเราจะใช้ข้อมูลยังไงนะครับ
เป็นแนวทางว่าเออเราจะตามเราจะใช้ข้อมูลยังไง
นะ แทงไม่ทันอาจารย์ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าอาได้ได้เปิด เขาเรียกอะไรได้เปิดโชคเปิดลาภด้วยกันนะครับ นะ เพราะมันออกสองทุ่มครึ่งนี่ยังไม่ถึงสองทุ่มนะครับอีกอีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมง อ่า ใครที่หาที่ลงไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่ามาเจออาจารย์ก็ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วนะครับ เอาอีกเจ็ดคนแล้วอาจารย์ก็อยากจะวงให้นะตอนนี้ได้สิบสามไลค์แล้วอีกเจ็ดคนอีกเจ็ดคนนะครับอีกเจ็ดคนคือไม่ทันไม่เป็นไรนะครับนะไม่ทันไม่เป็นไรขอให้ได้วงอยากวงมากเลยเนี่ยนะครับแต่ขอให้ร่วมกันสนุกแล้วกันนะครับว่าขอยี่สิบไลค์ตอนนี้ได้อีก ขออีกเจ็ดคนนะครับขออีกเจ็ดคนปิดแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับนะกดติดตามไว้ อ่ะสิบสี่แล้วสิบสี่แล้วอีกสิบสี่เหลือเท่าไหร่เหลือ
สี่แล้วสิบสี่แล้ว
เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดหรือเปล่าเหลือเท่าไหร่เหลือหกเหลือหกเหลือหก
เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดหรือว่าเหลือเท่าไหร่เหลือหก
ในหกชุดนี้เอาเม็ดเดียวไปนะ
ในหกชุดนี้เอาเม็ดเดียวไป
สำหรับใครที่ไม่เข้าใจพิกัดบนพิกัดล่างคืออะไรคะอ่า ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับห้าสิบเอ็ดลบเก้าสิบเหลือสามสิบเก้านะครับทั้งบนทั้งล่างแบบนี้นะครับ อยู่ในสามอยู่ในสามตัวนี้ศูนย์ สี่ สองข้างบนห้า สอง เก้าข้างล่างนะครับง่ายๆ
ข้างบนห้าสองเก้า
อ่าตอนนี้เวลายี่สิบนาฬิกานะครับยี่สิบนาฬิกาคงจะเริ่มจะเริ่มอ่า การจับอะไรแล้วล่ะนะครับอีกห้าคนแม่เสียดายเนาะ เสียดายเสียดายเสียดายเอาเอาแบบนี้กันบอกว่าอาจารย์บอกว่าอยู่แถวบนแล้วกันอ่าเอาสามตัวอยู่แถวบนแล้วกันนะไม่ถึงยี่สิบแต่ก็อยากวงให้นะครับเอาสาเอาสามตัวแถวบนแล้วกันนะเนี่ยแถวบนเนี่ย
เอาแบบนี้กันบอกว่าอาจารย์บอกว่าอยู่แถวบนแล้วกัน
อ่า ไม่ถึงยี่สิบแต่ก็เอาให้สามตัวแถวบนแล้วกันนะอยู่แถวบนบนหรือล่างไม่รู้แต่อยู่แถวบน จะมาไม่มารอชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First ไว้นะครับ ทั้ง ห้าสิบสอง ท่านก็ถือว่าเยอะสุดแล้วล่ะวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับ หายจนนะครับ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยสวัสดิภาพทุกท่าน อีกสองทุ่มครึ่งนะครับ รู้ผลกันนะครับ สำหรับการไลฟ์สดวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน สวัสดีครับ
อีกสองทุ่มครึ่งนะครับรู้ผลกันนะครับ สำหรับการไลฟ์สดนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
จะมาไม่มารอชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ